สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 ของสัปดาห์นะคะ แต่เราก็ยังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ โทษของสิ่งมีชีวิต สัตว์เลี้ยงบางชนิดเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและมีพิษเข้าใกล้อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ สัตว์ที่ดุร้ายไม่ควรเข้าใกล้เพราะอาจจะเกิดอันตราย ต้นไม้บางชนิดมีพิษเป็นอันตรายต่อคน ต่อไปนะคะเป็นโทษของสิ่งไม่มีชีวิต ก้อนหินนะคะ ถ้าเรานำมาขว้างปากันก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ แล้วก็ทะเลนะคะ เล่นน้ำนะคะ ถ้าเด็กๆไปเที่ยวแล้วเล่นน้ำโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลและไม่ใส่เสื้อชูชีพอาจจะจมน้ำและเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นน้ำตก ถ้าเด็กๆเล่นน้ำบริเวณที่น้ำลึกอาจจะเกิดอันตรายได้ หรือเล่นขณะที่มีฝนตกหนักอาจจะเกิดน้ำป่านะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเล่นต้องดูสภาพ อากาศนะคะว่าในหน้าที่เราไปในน้ำตกที่เราไป เป็นหน้าฝนหรือเปล่านะคะ แล้วก็น้ำเปลี่ยนสีหรือไม่นะคะ เด็กๆจะต้องดูด้วยนะคะ หรือไม่ก็ให้ผู้ใหญ่นะคะ ดูแลเราอย่างระมัดระวังนะคะ จะได้ไม่เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะนำมาซึ่งความเสียหายนะคะ แล้วก็ความสูญเสีย ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้ครูจะให้เด็กๆวาดภาพสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงาม ช่องแรกจะเป็นภาพสิ่งมีชีวิตนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ช่องที่2จะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านนะคะ 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 ปีมี 12 เดือน 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม ส่วนคำว่ามกราคมอ่านได้สองแบบนะคะ มกราคมอ่านว่ามกราคมหรือมกราคม กรกฎาคมอ่านว่ากรกฎาคมหรือกรกฎาคมนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมการเขียน วันนี้เราจะมาเขียนคำตามแบบสระเอือนะคะ ก่อนจะเขียนนะคะ มาอ่านไปพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะคำที่หนึ่ง กอเอือเกลือขอเอือเขือ คอเอือเครือ งอเอือเงือ จอเอือเจือ ฉอเอือเฉือ ชอเอือเชือ ซอเอือเสือ ดอเอือเดือ ตอเอือเตือ ถอเอือเถือ ทอเอือเทือ นอเอือเนือ บอเอือเบือ ผอเอือเผือ ฟอเอือเฟือ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ